คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำงานอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะยุ้ยก็มีข้อมูลมาบอกทุกคนกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ ยุ้ยค่ะจากช่อง Nikki Yui's Eyes นะคะ ก็จากคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ยุ้ยได้ทำเรื่องแนะนำตัวเองเนาะ ก็ในหัวข้อที่ว่าคนไทยเยอะไหมในนิวซีแลนด์นะคะ คนไทยเยอะค่ะ ที่ยุ้ยตอบว่าคนไทยมีเยอะมากเลยนะคะ ในนิวซีแลนด์เนี่ย แล้วเขาก็ได้ถามคำถามในหัวข้อนั้นๆค่ะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำงานอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะยุ้ยก็มีข้อมูลมาบอกทุกคนกันนะคะ เผื่อว่าเป็นแนวทางเนาะใครเนี่ยจะมาเนี่ยลองดูว่าตรงกับสายอาชีพนั้นๆหรือเปล่านะคะ ดูกันเลยค่ะ อาชีพคนส่วนใหญ่นะคะที่ทำงานในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ โดยหลักๆนะคะ ยุ้ยจะแบ่งออกตามประเภทของงานนะคะ ซึ่งยุ้ยเนี่ยก็ได้รวบรวมข้อมูลมาเนี่ยเท่าที่ยุ้ยนึกออกเท่าที่ยุ้ยพยายามจะนึกได้นะคะ ก็จะมีประมาณ แปด นะคะ ก็จะมี แปด สายงานนะคะ เดี๋ยวไปดูสายงานแรกกันเลยนะคะ สายงานแรกค่ะก็คือสายงานด้านอาหารนะคะ ถูกแล้วค่ะด้านอาหารค่ะ ไม่ว่าแม้ว่าจะเป็นจะมาเป็นเชฟไทยนะคะ เชฟครัวพ่อครัวไทย แม่ครัวไทยในร้านอาหารไทยนะคะ หรืออาจจะเป็นพ่อครัวในร้านอาหารฝรั่งนะคะ คือทำอาหารฝรั่งในร้านคาเฟ่อะไรต่างๆนะคะ คนไทยเนี่ยมีความสามารถมากๆเลยค่ะ นอกจากจะทำอาหารไทยได้ดีทำได้อร่อยแล้วนะคะ คือเก่งมากๆเลยค่ะ บางคนเนี่ยมาเรียนที่นี่นะคะ เรียน cookery นะคะ เรียนทำอาหารทางด้านสายงานทางด้านอาหารนานาชาตินะคะ แล้วก็ได้ทำงานในโรงแรม หรือว่าได้ทำงานในร้านอาหารต่างชาติค่ะ ซึ่ง เป็นที่ภูมิใจของคนไทยมากเลยเนาะ แม้ว่าจะแบบว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่เด่นในโลกเด่นๆในโลกแล้วนะคะ หาใครเนี่ยมาทำอาหารไทยนะคะ ได้ดีเท่าคนไทยเนี่ยไม่ได้แล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ แต่คนไทยนะคะสามารถที่จะไปทำอาหารต่างชาติค่ะ อาจจะเป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ อาหารเวียดนาม อาหารเอเชียต่างๆ อาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ อาหารอเมริกันอะไรต่างๆนะ คนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะ เก่งมากด้านอาหารนะคะ เหมือนเราเติบโตมากับอาหารเนาะ เราเติบโตมากับอาหารในเมืองไทยคือมีทุกอย่างนะคะ เราก็นำจับนู่นจับนี่มาผสมนู่นนี่นั่นนะคะ จนทำให้เราเนี่ยรู้รสชาติค่ะ ยุ้ยว่าลิ้นคนไทยเนี่ย อืมดีกว่าลิ้นต่างชาติเยอะเลยนะคะ คือเราเนี่ยสามารถแบ่งแยกรสชาติได้หลากหลายเนาะ แบบว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มฝาดเฝื่อนอะไรต่างๆนะคะ คืออย่างฝรั่งเนี่ยเขามีแค่แบบห้ารสชาติอะไรอย่างเงี้ย มีเค็มมีเปรี้ยว นะคะ แล้วก็มีหวาน แล้วก็มีอะไรอีกอะขมอะไรอย่างงี้นะคะ แม้ว่าเราจะมีเชฟอาหารไทยและเชฟอาหารต่างชาติแล้วนะคะ ใครที่มาทำงานเป็นผู้ช่วยพ่อครัว ผู้ช่วยแม่ครัวนะคะ หรือที่เรียกว่า Kitchen Assistant หรือว่า Kitchen Hand นะคะ ก็มีทั่วไปเลยค่ะ คนไทยเนี่ยทำงานทุกที่เลยนะคะ แม้ว่าจะเป็นร้านต่างๆนะคะ ผู้ช่วยทั้งทั้งในครัวทั้งข้างนอกนะคะ ก็เนี่ยค่ะ คนไทยเยอะแยะเลยค่ะที่ทำงานทางด้านนี้นะคะ เป็น Kitchen Assistant หรือว่า Kitchen Hand นั่นเองค่ะ แม้ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยและร้านอาหารต่างชาตินะคะ Position ที่สี่นะคะ ก็คือเด็กล้างจานค่ะ คนล้างจานนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น อ่าเป็นเด็กๆนะคะที่เขามาเรียนนะคะ หรือมาเรียนต่อปอตรีปอโทที่นี่นะคะ ก็สายงานแรกๆที่เขาจะเริ่มจับทำได้นะคะ ก็คือล้างจานก็ง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะที่ห้านะคะในสายงานอาหารเนี่ยก็จะเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ หรือเด็กเสิร์ฟเด็กเด็กรับออเดอร์ต่างๆนะคะทำงานหน้าร้านค่ะ ซึ่งก็ต้องเชี่ยวชาญทางด้านภาษานิดนึงนะคะการที่เราจะมารับออเดอร์นะคะหากลูกค้าเนี่ยเขาจะถามว่ารสชาติมันเป็นยังไง ควรจะตอบได้นะคะว่าอาหารเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไง มีอะไรในส่วนผสมบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็หากลูกค้าถามเรื่องการแพ้ไม่แพ้นะคะ แพ้อาหารต่างๆ เราก็ต้องตอบให้ได้นะคะ ก็จะแบบว่ามี gluten free แพ้กลูเตนนะคะ แพ้ซีฟู้ด หรือว่าแพ้อย่างอื่นบางคนเนี่ยแพ้บรอกโคลีอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็ต้อง ให้ความสำคัญกับด้านด้านนี้ด้วยค่ะ ภาษานี่ก็สำคัญค่ะ พนักงานเสิร์ฟและก็พนักงานรับออเดอร์ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญเกี่ยวกับตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือรอยยิ้มค่ะ รอยยิ้มนะคะแล้วก็บุคลิกภาพค่ะ ยุ้ยคิดว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ คนที่เขามาที่ร้านเราเนี่ยที่เราให้บริการเขาเนี่ยเขาก็จะประทับใจค่ะ ถัดมานะคะเป็นงานที่ หก ค่ะในสายงานด้านอาหารนะคะ ก็คือพนักงานทำกาแฟค่ะหรือบาริสต้านั่นเองนะคะ เท่าที่ยุ้ยเห็นนะคะ คนไทยเนี่ยเยอะนะคะที่ทำงานด้านบาริสต้าเนี่ยส่วนเยอะจะเป็นนักศึกษาแล้วเขาก็จะไปฝึกงานกันค่ะ เขาก็ไปเรียนเพิ่มนะคะ ฝึกงานหรือว่า on, on job training นะคะ ก็คือทำไปด้วยฝึกไปด้วยนะคะ จนกลายมาเป็นบาริสต้านะคะ ซึ่งบาริสต้าที่นี่เนี่ยชงกาแฟนะคะเขาจะชงแบบมี latte art นะคะ แล้วก็แบบว่าทำกาแฟที่ค่อนข้างเป็น art ค่ะ ข้างบนเนี่ยก็จะมีรูปดอกมงดอกไม้ดอกทิวลิป มีรูปอูฐมีรูป น้องหมีอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ งานที่ เจ็ด ค่ะ ที่จะพูดถึงนี้ก็คือยังอยู่ในร้านอาหารอยู่นะคะ ก็คือเป็นบาร์เทนเดอร์ค่ะอาชีพนี้เนี่ยต้องใช้ Certificate นะคะ ซึ่งก็คือจะต้องใช้ใบประกาศนียบัตรนะคะ เราต้องไปเรียนเพิ่มนะคะ เกี่ยวกับพวกแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ ผู้ที่จะสามารถเสิร์ฟแอลกอฮอล์ได้เนี่ยจำเป็นจะต้องตามกฎหมายแล้วนะคะจำเป็นจะต้องมีใบ Certificate ค่ะ หรือใบประกาศนียบัตร เพื่อที่เราเนี่ยจะมี license นะคะ ให้เราสามารถที่จะเสิร์ฟแอลกอฮอล์ได้ค่ะ แม้ เทลต่างๆนะคะ หรือแม้แต่ที่แบบว่าขายเบียร์เป็น tap นะคะ เราจะเปิด tap ให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะต้องมี license ด้วยนะคะ มีใบประกาศนียบัตรค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นบาร์หรือ Restaurant Manager นะคะ ก็คือเป็นผู้จัดการร้านอาหารนั่นเองค่ะ ก็ส่วนที่ยุ้ยเห็นนะคะ คนไทยคนไทยเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะมาอยู่ที่นี่นานๆแล้วนะคะ ที่เขาทำงานส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ทำงานเริ่มมาจากพนักงานเสิร์ฟหรือว่ามาจาก บาร์เทนเดอร์มาจากบาริสต้าเนี่ย พอเขาเริ่มอายุมากๆแล้วนะคะ เขาก็จะกลายมาเป็นผู้จัดการร้านอาหารนั่นเองค่ะ และผู้จัดการร้านอาหารนี้นะคะ เราก็จะต้องมี license เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็น license ที่ จะเป็น license Duty Manager นะคะ ซึ่งก็จะต้องอามีการควบคุมและตัดสินใจนะคะ หากสมมุตินะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะ มาในร้านของเราแล้วเราเสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้เขาใช่ไหมคะ เราเสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้เขาแล้วเขาเมาเกินไปเนี่ย เราต้องปฏิเสธเขานะคะ ไม่ขายให้เขาและไม่ให้เขาดื่มเพิ่ม แล้วก็ ต้องเรียกแท็กซี่ให้เขากลับบ้านค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูสายงานที่สองนะคะ ซึ่งก็คือสายงาน trader ค่ะ หรือว่างานช่างนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยยุ้ยยังไม่ค่อยรู้จักคนไทยที่ทำงานสายช่างมากเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะคะ เช่นโอ๊คแลนด์ ไครสต์เชิร์ช อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเมืองที่ยุ้ยอยู่เนี่ยยุ้ยอยู่เกาะใต้เมืองเล็กๆชื่อพิกตันนะคะ ในเท่าที่ยุ้ยเห็นนะ ในเมืองนี้นะคะยังไม่มีคนไทยที่ทำงานสายด้าน trade อย่างนี้นะคะ สายสายงานด้านงานช่างงาน trade นี้นะคะ แต่เท่าที่ยุ้ยเห็นเนี่ยจะมีพวก คนจีน คนฟิลิปปินส์ แล้วก็คนอินเดียนะคะ ที่ทำงานสายด้านนี้อยู่ค่ะ trader นะคะก็มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะเริ่มจากแบบช่างไฟเนาะ อันที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นช่างไฟ สอง ช่างประปานะคะ สามนะคะ ช่างทาสีค่ะ สี่นะคะ ช่างปลาสเตอร์ค่ะ ก็เหมือนกับ เท่าที่ยุ้ยเข้าใจนะ ยุ้ยไม่ยุ้ยไม่มั่นใจว่ายุ้ยเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะ ปลาสเตอร์ก็คือเหมือนกับว่าเขามีการโป๊ะนะคะ ทำผนังให้เรียบนะคะ แล้วเพื่อจะรองพื้นให้เราทาสีต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะนี่ห้านะคะ เกี่ยวกับจะด้านเป็นด้าน art art และก็คือทำ web design นะคะ เป็น digital design นะคะ คนไทยที่โอ๊กแลนด์เนี่ยทำ web design กันเยอะนะคะ ยุ้ยเคยเห็น เดี๋ยวไปดูงานที่หกกันนะคะ ก็คืองานตัดสติกเกอร์นั่นเองค่ะ ดีไซน์เสร็จแล้วก็ตัดสติกเกอร์แล้วก็แปะตามร้านอาหารนะคะ ทำเมนูร้านอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ที่ยุ้ยเห็นนะ ก็ร้านอาหารไทยเขาก็จะ ใช้บริการคนไทยค่ะ ก็คือเหมือนกับ อุดหนุนกันนะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ฝีมือคนไทยนะคะ ฝีมือดีแล้วก็ราคาถูกค่ะ ถัดมานะคะเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นช่างเสริมสวยนะคะ ก็คือตัดผม มีการตัดผมนะคะ ทำเล็บตัดผม ย้อมผมโกรกผมอะไรต่างๆนะคะ ที่โอ๊กแลนด์กับที่ไครสต์เชิร์ชเนี่ยยุ้ยเคยได้ยินมาว่ามีร้านคนไทยนะคะ ซึ่งเขาก็จะ อุดหนุนกันเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ อืมค่ะ ประเภทที่สามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ประเภทที่สามเนี่ยเป็นทางด้านโรงแรมนะคะ โดยที่ยุ้ยจะเริ่มจาก เป็น housekeeping นะคะ พวกพนักงานทำความสะอาดที่ตามโรงแรมนะคะ หรือทำงาน ทำความสะอาดตาม holiday home นะคะ บ้านพักตากอากาศอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วก็คนไทยเนี่ยก็ยังมีความสามารถนะคะ ก็ยังทำพวก reception ด้วยนะคะ เป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรมนะคะ นอกจากคนไทยเนี่ยที่จะทำงานในโรงแรมแล้วนะคะ ยังมีคนไทยเนี่ยที่เขาเปิดบริษัทนะคะทำพวกทำความสะอาดตามบ้านนะคะ บ้านคนทั่วไปอะนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าบ้านพักตากอากาศหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยเขามีบริษัทที่รับจ้างทำความสะอาดนะคะ ที่ยุ้ยเห็นเนี่ยมีนะคะ มีมีบริษัทของคนไทยนะคะ แล้วยุ้ยเห็นว่าเขารับคนไทยทำความสะอาดด้วยนะคะ หากใครมานะคะ หากใครจะมาเนี่ยก็ลองติดต่อ บริษัทพวกนี้ได้นะคะ ยุ้ยเนี่ยเคยเห็นใน เว็บไซต์ของยุ้ยเคยเห็นใน Facebook ของคนไทยในโอคแลนด์นะคะ หากใครจะมาลองเข้าไปในนั้นแล้วลองไปหาดูนะคะ ว่าเขาเนี่ยเออหาคนทำความสะอาดในบริษัทของเขาประมาณนี้ค่ะ ถัดมางานที่สี่นะคะ เป็นงานประเภทงานสปานะคะ งานสปาค่ะ โดยที่จะมีแบบว่าไทยนวดอโรมานวดเท้านะคะ นวดสวีดิช นวดที่เป็นแก้อาการอะไรต่างๆนะคะ อืม ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเนี่ยก็ยุ้ยไม่รู้นะเขาเขาไม่ได้อาชีพนี้เนี่ยเขาไม่ได้อ่าจะต้องมี license อะไรนะคะ จะไม่จะไม่ต้องมีตัว ใบขออนุญาตอะไรนะคะ ก็ทำได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะ ทำนวดที่เป็นแบบนวดแก้อาการ หรือว่านวดที่เป็นแบบจับกระษัยยุ้ยไม่รู้จะใช้คำถูกปะจับกระษัยจับเส้นนะคะ แบบว่าสมมุติว่ามีคนปวดมาอย่างเงี้ยค่ะ นักกีฬาเนี่ยเขาปวดมาแล้วเขาจะมาแก้อาการเนี่ยเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาจะไม่เรียกว่านวด massage แบบอย่างนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า physio physiologist นะคะ ไม่รู้ยุ้ยใช้คำถูกปะ physiologist น่าจะใช่ ก็คือเป็นการนวดแก้อาการนั่นเองค่ะ อืม ถัดมานะคะ นอกจากงานสปาแล้วนะคะ งานที่ห้านะคะ ก็จะเป็นงานด้านสายสุขภาพนะคะ งานด้านสายสุขภาพนะ อย่างที่ยุ้ยบอกค่ะ คนไทยมีความสามารถมากนะคะ ที่ยุ้ยเห็นเนี่ยมีมีตั้งแต่สูงสุดที่เป็นคุณหมอเลยนะคะ คุณหมอ คุณหมอฟัน คุณหมอ ด้าน specialist ต่างๆนะคะ คุณหมอทางด้าน mental health เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพทางจิตนะคะ แล้วก็มีพยาบาลนะคะ ผู้ช่วยคุณหมอ ผู้ช่วยหมอฟัน เยอะแยะเลยค่ะ คนไทยเนี่ยเก่งมีความสามารถค่ะ นอกจากที่จะเป็นสายที่เป็นคุณหมอพยาบาลแล้วนะคะ จะมีชา Aged Care ก็จะดูแลคนแก่นะคะ คนดูแคดูแลคนอายุมากนะคะ แล้วก็ Child Care ดูแลนะคะ ดูแลเด็กแลเบาะอะไรประมาณนี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีพวก physiologist นะคะ ก็จะเป็นพวกพวกนวดตามอาการนะคะ อืม คนไทยเนี่ยที่ยุ้ยเห็นนะมีนะ แล้วก็มีแบบ อ่า ยุ้ยไม่มั่นใจว่าเขาจะต้องจบหมอหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเขามา เขามีแบบเปิดคลินิกนะคะ ทำการ อ่า ฝังเข็มแก้อาการอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อนนะ <laughs> แอบคอแห้ง <laughs> เจ้า หล่นเลย อืม มันอากาศร้อนค่ะวันนี้แบบตอนแรกยุ้ยเติมน้ำแข็งมาในแก้วน้ำของยุ้ยนะคะ ตอนนี้น้ำแข็งไปหมดแล้วค่ะ อืม วันนี้อากาศประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสายงานทางด้านฟาร์มนะคะ งานเกษตรกรรมต่างๆนะคะ ทำฟาร์มต่างๆนะคะ ใครใครที่จะมาเนี่ย แล้วอยากจะมาลองดูวีซ่าประเภท seasonal worker นะคะ ลองลองดูสายงานด้านนี้นะคะ ถ้าเกิดมีประสบการณ์มีอะไรอะเนาะ แต่ว่ายุ้ยไม่มั่นใจว่า condition อะไรต่างๆนะคะ seasonal worker เนี่ยเขาจะมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าให้ยุ้ยแนะนำนะ ยุ้ยแนะนำให้ติดต่อไปทาง immigration advisor นะคะ ยุ้ยมี list ของ immigration advisor ของคนไทยนะคะ ยุ้ยเห็นในเว็บไซต์ไทย เอ็น แซด นะคะ ไทยนิวซีแลนด์นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะเอาลองมาแปะดูให้นะคะ ลองติดต่อไปนะคะว่าแนะนำมา หากไม่มี หากอยากจะมาทำงานฟาร์มเนี่ย จะต้องติดต่อใครอะไรยังไงนะคะ ลองลองทางด้านนี้เพราะว่ายุ้ยเนี่ยก็ไม่มีcontact ยุ้ยไม่มีข้อมูลทางด้านนี้เลยค่ะ มาดูงานฟาร์มกันนะคะ สวนผักผลไม้ต่างๆนะคะ ตั้งแต่ cropping ตั้งแต่ thinning ตั้งแต่ปลูกนะคะ จนถึงขนาดดูแลแล้วก็เก็บผลนะคะ เก็บผลผลิตนะคะ หรือจะเป็นงานที่เป็นสวนองุ่นทำไวน์นะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ นอกจากงานที่เป็นงานสวนที่เป็นสวนผลไม้ผักและผลไม้แล้วนะคะ จะมีฟาร์มที่เป็นแบบฟาร์มโคนมนะคะ สัตว์นะคะ มีแบบมีปศุสัตว์อะไรต่างๆนะคะ ก็ยุ้ยเคยได้ยินมาว่ามีคนที่มานิวซีแลนด์เนี่ยแล้วมาเรียนเกี่ยวกับทางด้านปศุสัตว์นะคะ ก็มีความสามารถคือมาเรียนเกี่ยวกับด้านปศุสัตว์ที่นี่นะคะ พวกดูแลสัตว์นะคะ ก็แล้วก็มาทำงานพวกที่เป็น manager farm manager นะคะ รายได้ดีเลยค่ะ จริงๆ รายได้ดีด้วยแล้วก็ เป็นงานที่ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นงานฟาร์มที่เป็นสวนดอกไม้แบบเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงๆอะนะคะ งานสวนดอกไม้ก็จะมีแบบ daffodil เหรอดอกเหลืองๆอะนะคะ แล้วก็มีพวกลาเวนเดอร์นะคะ มีดอกไม้อะไรเยอะแยะเลยค่ะ ดอกลิลลี่ดอกอะไรเงี้ยที่เขาแบบส่งออกนะคะ หรือว่าไว้ใช้ในประเทศนะคะ จัดผลจัดดอกไม้ในประเทศนั่นเองค่ะ อืม แต่ว่าส่งส่งตามร้านดอกไม้อะไรต่างๆนะคะจากดอกไม้แล้วนะคะ ก็ยังมีฟาร์มที่เป็นฟาร์มต้นไม้นะคะ เท่าที่ยุ้ยได้ยินมานะที่เกาะเหนือนะคะ เมืองเคอรี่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 ประมาณนี้นะคะ ยุ้ยไม่มั่นใจว่ายุ้ยอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า K E R I K E R I นะคะ เคอรี่เคอรี่เนาะ มี โรงงานโรงงานหนึ่งนะคะไม่ใช่เป็นโรงงานไหม คือเป็นสวนนะคะ สวนสวนหนึ่งนะคะ เจ้าของเป็นคนไทยค่ะ เขาปลูกแบบว่าผักนะคะ ปลูกผักเนอร์เซอรี่นะคะ ปลูกปลูกผักแบบมีทั้งผักไทย ผักที่เป็นแบบผักนี่คือยุ้ยหมายถึง Basil พวก พวก basil พวกกะเพรา โหระพา ผักชี ต้นหอม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นผักแนวๆเนี้ยค่ะ แล้วก็แต่เขาไม่ได้ทำแค่เฉพาะผักสวนครัวแบบนี้อย่างเดียวนะคะ ก็จะมีผักอย่างอื่นด้วยค่ะ แต่เท่าที่คนไทยที่รู้ๆกันนะคะ ก็จะมีผักอย่างอื่น ก็จะมี ก็จะมีผักไทยๆนี่แหละค่ะ ที่เรา ที่เราพอทราบกันนะคะ มีแบบต้นมะเขืออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ต้นมะเขือ ต้นชะอม ต้นกระถินอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ ต้นดอกแคอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย เคยเห็นต้นดอกแคนะ แต่ว่าดอกที่นี่มันดอกสีแดงอะ อืม โอเค ครบหรือยัง มานะคะ เป็นสายงานที่เจ็ดค่ะ ก็จะเป็นงานโรงงานนะคะ สายงานที่เจ็ดค่ะ ก็จะเป็นโรงงานนะคะ ก็ยังเป็นแบบว่าผลผลิตทางการเกษตรอยู่นะคะ ส่วนใหญ่งานโรงงานเนี่ยก็จะเป็นแนวผลผลิตทางการเกษตร หรือว่าผลผลิตที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีแบบ packing นะคะ packing ต่างๆ งานแพ็คต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คแบบแพ็คหอยนะคะ งานแกะหอย งานทำหอยแมลงภู่นะคะ อ่า หรือว่างานพวกทำ อ่า freeze ผักนะคะ แช่แข็งผักแช่แข็งนะคะ หรือว่าผลไม้ต่างๆที่แช่แข็งแล้วก็จับใส่ตัวกล่องแพ็คสตรอเบอรี่แพ็ค อ่า แอปเปิลเข้าลงไปในกล่องเป็นแพ็กเกจอะไรต่างๆนะคะ โอเค นอกจากงานโรงงานแล้วนะคะ อ่า งานโรงงานเนี่ยยุ้ยเคยทำนะ ยุ้ยเคยทำอยู่ที่ อ่า เมืองเฮสติงนะคะ ที่เกาะเหนือเนี่ยยุ้ยทำงาน อ่า ฟักทองค่ะ ตอนนั้นยุ้ยทำเกรดฟักทอง โอ้โห ตาลาย <laughs> คือเห็นฟักทองลูกเนี่ย หมุน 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 เป็นหมื่นลูกในหนึ่งวันเลยค่ะ ต้องหาแบบ ต้องแบบ โอ้โห ต้องหาว่าลูกไหนเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาออกค่ะ ตอนนั้นเนี่ยที่ยุ้ยทำเนี่ยเขา ฟักทองเนี่ยเขาเอาส่งนอกนะคะ ส่งประเทศญี่ปุ่นเกาหลีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม แล้วฟักทองลูกเขาใหญ่อะ ลูกเขาใหญ่แบบ <laughs> ใหญ่กว่าหน้าเราอีกเงี้ยค่ะ ถ้ายุ้ยเจอรูปนะ เดี๋ยวยุ้ยจะเอารูปมาแปะให้ ให้ดูค่ะ <laughs> ถัดมานะคะ เป็นสายงานที่แปดแล้วค่ะ ก็คือสายงานทั่วไปนะคะ สายงานสุดท้ายแล้วค่ะ สายงานทั่วไปค่ะ ก็จะเป็นสายงานทั่วไปประเภท อ่า พนักงานขายนะคะ พนักงานขายของต่างๆ เช่น ขายเสื้อผ้า retail นะคะ retail ขายของค่ะ ขายเสื้อผ้าตามร้านแบบ Cotton On หรือว่าร้านค้า ร้านขายของที่ระลึกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีคนไทยทำงานพอทำงานที่นั่นได้บ้างนะ คนไทยเนี่ยเก่งค่ะ เหมือนปรับตัวไปได้ทุกที่เนาะ แล้วก็ภาษาก็โอเคค่ะ ภาษาก็ดีนะ อืม ภาษาก็โอเคค่ะ ดี แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นมิตรกับทุกคนนะคะ ไม่ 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 เอ่อ ไม่ขี้วีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตามห้างก็มีนะคะ พนักงานตามห้างที่ขายของพวก cosmetic อะไรต่างๆนะคะ น้ำมงน้ำหอมหรือว่า อ่า เครื่องสำอางนะคะ เสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรต่างตามห้าง Farmers อะไรอย่างงี้ค่ะ ก็จะมีคนไทยทำงานอยู่ประมาณที่นั่นด้วยค่ะ งานซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีนะคะ งานขาย อ่า งานพนักงานขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่ยุ้ยเคยเห็นเนี่ยก็มีค่ะ แล้วก็แบบตามแมคโดนัลล์นะคะ อืม ทำงานแมคโดนัลล์ ทำงาน อ่า Burger King เค เอฟ ซี อะไรเงี้ย คนไทยก็มีพอทำงานอยู่ที่นั่นบ้างค่ะ โอเค ก็น่าจะครบแล้วเนาะ อ่า แปด สายอาชีพนะคะ ก็สายอาชีพเกี่ยวเกี่ยวกับอาหาร สายอาชีพเกี่ยวกับ trader นะคะ สายงานช่าง สายอาชีพเกี่ยวกับงานทำความสะอาดโรงแรมนะคะ สายอาชีพเกี่ยวกับนวดนะคะ สปาค่ะ สายอาชีพเกี่ยวกับทางด้านฟาร์มนะคะ หรือว่าเกษตรกรรมนั่นเอง สายอาชีพทางด้านงานโรงงานนะคะ สายอาชีพทางด้านสุขภาพ แล้วก็สายงานที่เป็นสายงานอาชีพทั่วไปค่ะ เป็นไงบ้างคะ คนไทยเนี่ยเก่งเนาะ เท่าที่ประสบการณ์ของยุ้ยที่เห็นเห็นมานะคะ คนไทยเนี่ยก็มีความสามารถมากมายเลยค่ะ ที่ยุ้ยยังไม่เห็นเนี่ย ยังแบบแบบยังไม่เห็นว่ามีการขับรถพ่วง ยังไม่มีนะคะ เท่าที่ยุ้ยลองดูตามๆแบบยูทูบเบอร์ต่างชาตินะคะ ที่มีคนไทยผู้หญิงเนี่ยที่อยู่อเมริกาเนี่ยขับรถพ่วงนะคะ ที่นี่ยุ้ยยังไม่เห็นนะ ก็อาจจะตก list ยุ้ยว่าคงมีแหละ แต่ว่ายุ้ยไม่รู้จักไงเนาะ อืม แล้วก็มีทำงานแบบเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะคะ เปิดร้านอาหารเอง เปิดร้านอาหารเองไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยหรือว่าร้านอาหาร อ่า ต่างชาตินะคะ ที่คนที่ยุ้ยรู้จักเนี่ยที่พิกตันเนี่ยคนไทยนะคะ เปิดร้านอาหาร Fish and Chips ขายดีด้วยนะคะ อืม <chuckles> นะ คนไทยเปิดร้านอาหาร Fish and Chips ค่ะ อืม แล้วก็มีคนไทยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะ จริงๆ มีอะไรอีกอะ อ่า มีคนไทยที่ทำร้านอาหารแบบ Camper Van ทำแบบ Coffee Cart นะคะ ขายกาแฟที่เป็นรถตู้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ไปตามตลาดนัดต่างๆนะคะ ก็จะมี มีขายผักผลไม้ด้วยนะคะ ที่รู้จักในเมืองเบลนเนมเนี่ยก็ ก็มีค่ะ ก็มาขายตอนตลาดนัดวันเสาร์นะคะ ไป ไปอุดหนุนได้นะคะ อืม ผักไทย อ่า แล้วเขา เขา เขามีฟาร์มนะคะ เขามีฟาร์ม มี glass house ของเขาเองนะคะ อยู่อีกเมืองนึงค่ะ แต่ว่าวันเสาร์ตอนเช้าเนี่ย ยุ้ยไม่มั่นใจว่ากี่โมง แต่ว่าก่อนเที่ยงนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเขาก็นำมาขายที่เบลนเนมค่ะ เพราะว่าที่เบลนเนมเนี่ย เมืองเบลนเนมเนี่ยคนไทยอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ทำไมถึงเมืองเบลนเนมมีคนไทยอยู่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเมืองเบลนเนมเนี้ยเป็น อ่า เมืองที่เขาทำสวนนะคะ สวนองุ่น สวนองุ่น ทำสวนองุ่นนะคะ เรามาทำไวน์กันค่ะ อืม แล้วก็ที่เห็นส่วนที่เห็นเนี่ย คนที่ทำงานโรงงานเนี่ยก็จะเป็นงานโรงงานหอยนะคะ งานโรงงานหอย มีหลายบริษัทเลยค่ะ หอยแมลงภู่นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยประเทศนิวซีแลนด์เขาจะเด่นเรื่องหอยแมลงภู่ค่ะ โดยเฉพาะหอย Green Lips Mussel ที่เห็นดังๆใน Queen Charlotte Sounds นะคะ พื้นที่ที่อยู่ทางด้านเหนือของทางด้านเหนือของเกาะใต้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะใส่ลิงก์ที่ยุ้ยกล่าวถึงมานะคะไปที่ description box ด้านล่างด้วยนะคะ หากใครชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้ยุ้ยคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุแระ